ສบายຍສບາຍສະຫວັດດີທຸກຄົນທຸກຄົນສະບາຍດີນ້ອງຊິມົດຄົນເນາະມາມື້ນີ້ຕຳປາໝຶກພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ມື້ນີ້ຕຳປາກພນ້ມພມກິນຳພີນ້ອຍຕຳປາໝຶກນນີແຊມາດີມດມາດມີນີນາອີູແນມນາະມຂນຄືກັນຕລຸ້ນ້ອ นี่แนะนรุ e. E. E e ่นน ja oh. ้อยเด้อ FC เข้านําบ่าตุ๊กตาเด้อตัวนั้นแนะนรุ่นใหญ่เนาะอ้าจ้าเลยตําตําประมึกพี่น้องเอ้ยซื้อเอาได้บ่ได้บ่ได้เฮ็ดเองน่ะเฮ็ดบ่เป็นดอกเฮ็ดเองก็เป็นแต่ขคานนะพี่น้องเพราะว่าอากาศมัน้อนพี่น้องซื้อเอาก็ได้อย่าหน่อยเถอะอย่าว่าด้คืออยู่ในคลิปเด้อพี่น้องโอมีตัวนี้นําโอนี่ มามลูกรล่นกินค่าเหมนกันมาบังกันจ้าเลยจลยกินเลยกินเลยกินเลยเปวจ้าเลยน้องาษสบายสิทียนเนาอก่งกรสชาติมันจะบุบๆไงบอก เออนี่มันกลับใหญ่แน่พี่น้องบาดนี่เออคือแน่ตัวนั้นมันยัตะกๆเียอีแม่กินกบ่อิ่มเนาะนนีอิ่มดเด้อกินก่อนเนาะอมูโยเนาะพี่น้องเนาะเขาเอิ้นเนาะภาษาไทยเอิ้นภาษาลาวเฮาจักเอิ้นอีมูโยคือกันบ่นี่พี่น้องนี่

เขากินกับข้าวเหนียวกบบได้เขาเหนียวเย็นเย็นเขาเหนียวเย็นเย็นตาถนัดเขาวินังอ่ะเปิือกไปดิล่ะกินกับอันนี้คักและอันนี้ซีดพี่น้องเลยเขาเฮ็ดเขาเฮ็ดจักซีดเนาะหอมเลยหมักเป็ดก้อนเืม nào. Ừ. Này kinh đẩy không Bỏ xuống một đi. Nó cứ nghe vậy. Đó, Ừ, ตอนปลาเมึกี้เนาะอืมทักอะไรเรื่อง ừ, นี่เออทำอมไรกับไปนะเลือดเลือ

หอนแฮมไม่ต้องา้เต่เก้อตน่าสนัมหอ อะไรบอะไรตตมาประมาณมหาอมดูชองชองวดูกว่าดูสิน่ิช่อง

¡Vamos a ver! mười rồi à à Bị bị mười lăm lắm lăm mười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  Thôi mười lại thịt thằng họ mà xem cái tôi chuột chuột một cái đã nào <laughs>

อ้าวบอสเซนัาตกใจไหมผักลายซีนะโอ้ยบอสเซนมาไวเลยห้อนแท้ยิ้มแล้วพี่น้อง คลิปเท่านี้แหละนีกยอ้จิ้มหนาเออเดี๋ยวะอิ่มแล้วคลิปนี้กะคลิปนี้ยังจบเท่านี้แหละแล้วอุ้ยไปมั้งอ่ออิ่มแล้วอิ่มแล้วจบคำว่าสบายดีอ้าวสบายดีบายบาย